มาถึงสกู๊ปแรกในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของเอ่อเริ่มต้นปีนะฮะขออนุญาตเริ่มต้นด้วยเรื่องดีๆครับฤกษ์ดีปีห้าแปดนะครับดาราควงคู่แต่งงานกันเพียบจะมีใครบ้างเชิญขยายพร้อมๆกันครับ
ผ่านพ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาไม่นานยังไม่สั่งซากลิ่นอายของความรักหวานชื่น เพราะปีที่ผ่านมาเหล่าคู่รักดาราพากันควงแขนเข้าพิธีแต่งงานกันหลายคู่ค่ะ ซึ่งมองมาในปีนี้ก็ดูเหมือนว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นัก เพราะหลายคู่พร้อมเป็นฝั่งเป็นฝากันแล้วค่ะ ส่วนจะมีใครบ้าง True Insider รวบรวมมาให้ดูกันแล้วค่ะ ประเดิมด้วยคู่ของสาวสุดเซ็กซี่กระแตสุภักษรหลังจากบ่มเพาะความรักกับไฮโซนักแข่งรถลุยส์อาทิตย์มานานหลายปีจนฝ่ายชายคุกเข่าขอแต่งงานริมทะเลและจัดงานหมั้นในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่เชียงใหม่บ้านของฝ่ายหญิงก่อนจะมีการจัดงานเลี้ยงในวันที่ ห้า มีนาคมที่กรุงเทพค่ะ สิบเอ็ด มกราคมถึงคิวของคู่รักต่างวัยบุ๋มปนัดดากับแฟนหนุ่มรุ่นน้องเอกเอกรินโดยเมื่อปีที่แล้วเพิ่งไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่หวานแหววทั้งคู่ก็ควงกันจัดงานแต่งงานแบบเรียบง่ายที่ไร่ของท่านววชิระเมธีจังหวัดเชียงราย มาถึงคู่นี้ที่ครองรักกันมาหลายปีลิเดียสรันรัตน์กับแมทธิวดีนก็จะจัดงานหมั้นในวันที่ สิบหก มีนาคมและฉลองงานสมรสในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ค่ะแถมพรีเวดดิ้งก็พิเศษสุดๆเพราะจะบินไปแชร์ภาพถ่ายกันที่ปารีสฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวเพราะที่เนี้ยเป็นที่ที่แมทธิวคุกเข่าขอลิเดียแต่งงานค่ะ และที่ฮือฮาที่สุดเห็นจะเป็นคู่รักไม้ป่าเดียวกันอย่างดีเจเจ๊แหม่มที่ตั้งเป้าว่าปลายเดือนพฤษภาคมนี้จะควงแฟนหนุ่มรุ่นน้องบอยพัชราวัฒน์จัดงานให้ชาวโลกรับรู้ค่ะ บอยพีชเมเกอร์กับเจี๊ยบพิจิตราก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มงคลเพราะออกมาย้ำๆแล้วว่าไม่เกินปีนี้จะได้เห็นงานแต่งของทั้งคู่กันแน่นอนค่ะ ปลายปีที่แล้วทำเอากองเชียร์ของซุปตาสาวชมพู่อารยากับไฮโซหนุ่มน็อตวิสรุตฟินเวอร์ตามๆกันค่ะหลังจากหนุ่มน็อตทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานด้วยงานเลี้ยงที่หรูสุดๆมีทั้งดอกไม้ไฟและพลุทำเอาสาวชมพู่น้ำตาไหลด้วยความปลื้มใจแถมแหวนมั่นยังเม็ดเป้งว่ากันว่ามูลค่ากว่าสิบล้านบาทเลยทีเดียวค่ะปีนี้ก็ได้ฤกษ์ดีเข้าพิธีแต่งงานกันแล้วค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกๆคู่นะครับที่กำลังจะเข้าสู่ประตูวิวาห์หรือว่าเข้าไปแล้วนะฮะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสวยๆหล่อๆทั้งนั้นถ้ามีทายาทคงจะหน้าตาดีไม่น้อยเลยนะครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่ครับแล้วช่วงหน้าเราจะยังคงอยู่กับเรื่องราวของความรักกันต่อจะเป็นเรื่องอะไรอดใจสักครู่กับ True Insider ครับ